เจาะเลยได้ไหมอ่ะ อ่ะเฉพาะกิจล็อกเฉพาะกิจเก้าสองหนึ่งเจ็ดศูนย์เก้านะคะ อ่ะล็อกพิเศษ สามสี่สี่ หนึ่งสองสอง ปกติสองศูนย์เก้า ศูนย์แปดเจ็ด วี ไอ พี นะคะหนึ่งหนึ่งหก เก้าเก้าสี่นะคะ อ่ะรูดวิ่งนะคะหนึ่งและสองนะคะ หนึ่งสองหนึ่งสามนะคะ ฮานอยนะคะงวดวันที่แปดกุมภานะคะ วันพรุ่งนี้นะคะตรงเข้ามาบรรทัดกับแอดนี่แหละ นะคะ เฉพาะกิจพิเศษปกติ วี ไอ พี นะคะรวมเลยนะคะอ่าล็อกแรกเฉพาะกิจนะคะเก้าสองหนึ่งเจ็ดศูนย์เก้า พิเศษสามสี่สี่หนึ่งสองสองนะคะ อ่ะปกติสองศูนย์เก้าศูนย์แปดเจ็ด วี ไอ พี หนึ่งหนึ่งหกเก้าเก้าสี่นะคะ อ่ะเปอร์เซ็นต์มาในล็อกนะคะแต่ว่าแอดจับรวมเลยนะคะก็จะมีสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสามตัวเลขให้ไม่เยอะนะคะท่านผู้ชม อ่ะก็เอาไปวิเคราะห์ไตร่ตรองนะคะพิจารณาดูอีกทีแนวทางนะคะท่านผู้ชมคะของแอด ชอบก็ตามนะคะไม่ชอบก็ผ่านเนาะ อ่ะ ขอให้มีโชคมีลาภนะคะใครที่เข้ามาติดตามนะคะ อ่า ฮานอยนะคะของแอด อ่ะให้ตัวเลขน้อยนะคะท่านผู้ชมค่ะ วันที่แปดกุมภาตรงกับ วัน ตรงกับวันพุธนะคะเอ้านั่งอยู่ซื่อๆเราเบาๆเนาะ <laughs> โอ้ค่ะท่านผู้ชมค่ะอ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะทำสูตรเนาะ ท่านผู้ชมค่ะ ใจรักนะคะ คนดูน้อยเราก็สู้ต่อไปคือเก่านะคะท่านผู้ชมค่ะเนาะ อ่ะบุญดวงวาสนาเด้อ เรียนเจ้าคือบ่คัดเนี่ยไม่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ บ่อยากบอกเอามาจากกันอีหยังเกาะ เอามาจากกล่องเก่าๆแม่ท่านผู้ชม อ่ะ นี่เบิดละเอียด ปูพญานาคอีกนะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะใครที่เข้ามาติดตามเนาะ ก็ ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆนะคะท่านผู้ชม นะคะ